王婆年年给到。
姐姐，姐姐，姐姐，
弟弟啊，姐姐，
姐姐，你为何心地书我？
弟弟，姐姐求得万岁恩主，而弟弟我来了。
姐姐，
弟弟。弟弟。
姐姐
太
你是王老子就他王后。
我
东方黑，可恨的多情，
<laughs>
岁月这为国你遭殃。
เขาน่าใช้ซูมรู้ป่ะ ถ่ายหน้าเวทีแล้วผมถ่ายไม่ได้เลย
ไม่ได้นะ
เนี่ยมันบังผมหมดเลย
ใครบังอ่ะ
คนถ่าย
คนถ่ายเหรอ
ไม่ก็ได้ใช้ซูมเหมือนผมใช้ซูมดึงมานะไปถ่ายหน้าเวทีแล้ว
ต้องดูจังหวะพอเขาเข้าไปถ่ายช็อตเราก็ถ่ายช็อต
ไม่ได้เลยเขาบังตลอดเลย
บังตลอดเลยเหรอ
ซูมต้องใช้ซูม มายืนตรงนี้แล้วดึงเข้ามา
บอกว่าต้องใช้ซูมมายืนตรงนี้ตรงเขาแล้ว
เนี่ยผมถ่ายไม่ได้อะไรก็บังอยู่ไง
แล้ววันนี้ทำไมมายืนถ่ายตรงนี้ทุกทีเห็นอยู่หน้าเวที
ก็นี่มันบังอยู่ไง
ไม่เป็นไร ไอ้นี่ถ่ายไม่เกี่ยว
เสียงมันเข้า
ไม่เกี่ยวไปยืนเลยไม่เป็นไรเราหลบได้
เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมามันไม่ทัน
王。
เนี่ย นี่ฉากสำคัญด้วย
เดี๋ยวตกฉาก จบตอนนี้ก่อนเดี๋ยวบอก
ไม่เอา อยู่ข้างหน้าเขาก็บังผมอยู่ข้างหน้าเขาก็บังผมตลอด มัน เวลามันถึงฉากสำคัญนะ
ใช่ใครก็ต้อง
เขาแทรกเข้าไปก็แทรกเข้าไปผมไม่ได้ถ่ายหลายช็อตเลย
ฉาก
ควรมีซูมและดึงยืนอยู่ตรงนี้
ฉากสำคัญอะใครก็อยากจะได้ หายยัง
ถ่ายแล้ว
เออ
แล้วเขาไม่มีซูมอ่ะ บอกไม่มี ไม่มีก็จบ
ซูมก็มีแต่แบบมันใหญ่มันยาวมาก
เออเอาอันนั้นมาใช้
มันหนัก
อ้าว
มันยาวมันใหญ่แบบโอ้โหถ่ายแบบไกล เนี่ยถ่ายเลยตอนนี้ก็นั่ง
只可惜我用这一个阳口心。
姐姐哦。
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
姐姐哦，
<laughs>
姐姐，为这不必为了谁？是这样姐姐，为了谁这天这光，就会。
มีเธอ หัว ลุยสวย หู ปี 此生难在这个情，此生难在这个情。